ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าเป้าไหนเนี่ยมันคือเป้าที่ดีที่สุดใน Valorant เป็นหนึ่งในคำถามที่หลายคนถกเถียงกันอย่างมาก เป้าจุด เป้าบวก เป้ารูปแว่นตา หรือว่าจะห้าจุด ผมจะจบสงครามนี้ตอนนี้เลยนะ คือจริงๆอะทุกคนผิดหมดเลยเว้ย เป้าที่ดีที่สุดใน Valorant มันคือเป้านี้ ก็นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเป้า เราจะมาเล่น Valorant นะครับโดยที่เราใช้เป้านี้กันนะครับผม โดยที่เป้านี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาแบบเราเจอศัตรูใช่ไหมแล้วแบบเราไม่ชอบหน้าใครไม่อยากให้แม่งไม่อยากให้แม่งอยู่ในจออะไรเงี้ยเราก็ปิดแม่งเลยนี่เซ็นเซอร์แม่งเลยเห็นไหมเห็นไหมนอกจากนี้นะ ยังมียังมีฟังก์ชันพิเศษ พอเรากดคลิกขวาอะคลิกขวาปุ๊บนะเป้าหมุนเราสามารถจะเปลี่ยนแนวเซ็นเซอร์ สมมติเราเซ็นเซอร์อย่างงี้แบบไม่ถนัดเราอาจจะไปเราอาจจะไปเซ็นเซอร์นี่เป็นแนวตรงไงแบบว่าไม่อยากเห็นก็ปิดไปทั้งตัวเลยอย่างนี้คือใครที่คิดว่ามีเป้าที่ดีกว่าเนี่ยแล้วแบบสามารถสู้ได้อะคอมเมนต์เป็นโค้ดมาเลยเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลองแน่มามันง่ายๆทุกคนมันง่ายๆ
Time to jump.
มันง่ายๆทุกคนมันง่ายๆ
Time to jump. Here.
Spike down, C.
อู้คมจัดคมจัด
No peeking. Spike down, C.
สามารถเนี่ยสมมติเราไม่ชอบสมมติเราไม่ชอบสเปรย์นี้ใช่ไหมเราก็แค่ปุ๊บนะเห็นไหมแค่นี้มันเป้านี้แม่งสารพัดประโยชน์จัดอะแล้วรู้ไหมมันสารพัดประโยชน์เหมือนอะไรเหมือนร้าน Golden Termgame ร้าน Golden Termgame เติมเกมราคาประหยัดเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden Termgame เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมลเติมง่ายเติมดีใช้เพียง Riot ไอ ดีในการเติมหากสนใจแอดไลน์ แอด Golden Termgame อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden Termgame นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมายและอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับนี่ไงแล้วเราเล็งอย่างนี้อุ๊ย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 
Spike down A. Last round before the switch.
ไม่ได้แล้ววะไม่ต้องไม่ต้องจิโฟกัสแล้ววะจริงจังละจริงจังละโฟกัสละ
Get out of my way.
โอ้
You will not.
ร้อยสิบเก้าสี่
Message sent. My ultimate is ready.
One player standing.
สวยมาก
Drop in a smoke.
Decoy. Cutting through.
Reloading.
กูอยู่ไหน
One enemy remaining.
Ding ding hello.
Wow, you really suck.
แล้วเบอร์หน้าด้วยครับ เบอร์หน้าผู้ตาย เบอร์หน้าผู้เสียชีวิต กูเล่นอะไรอยู่เนี่ยเอาเราเนียนจัดอะ
Spike down mid.
Dashing C.
แน่แน่แน่ยิงกูอีก โอ้ โอ้ นายทายนายทายผมว่าเราต้องเล่นเราต้องเล่นปืนนี้แล้ววะเราต้องเล่นปืนนี้ละ
Time to jump.
อ่าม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 าสแกนโดนกูอีก กูยิงสแกนก็ยิงไม่โดนอีกเลยจริงๆกู
Decoy.
B
โอ้
Cutting.
โอ้
Your duty is not over.
Spike planted.
Who killed?
One dead.
แม่งเอ้ย จะยิงสแกนก็ยิงไม่ได้ จะเล่นแฟนทอมก็ไม่เห็นเป้า จะรอดักเดี๋ยวมันก็ไม่มา จะดันออกไปกูก็ตาย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอาดีค่าตานี่มาใส่กูที เฮ้ยเหมือนเขาเอเหมือนได้เล่นว่ะได้เล่นได้เล่นได้เล่น
I'll return. Kill them. Decoy.
Eighty.
Time to jump.
Spike planted. One enemy remaining.
ได้เล่นอยู่ ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่เฮ้ย
Last player standing. Attackers win.
นายทาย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 อะไรอ่ะ จี จี thank you for the game feel free to join my stream on TikTok เฮ้ยเขา stream อยู่ด้วยหายแล้วเอ้ยแต่แต่ TikTok มันดูย้อนหลังไม่ได้ใช่ปะโอ้เสียดายเลย เสียดายเลย ไม่งั้นได้ไปดูความอุบาทของตัวเองแล้วก็นะครับ เป้านี้นะครับก็ เอ่อรวมๆแล้วนะครับ เป็นเป้าที่ ก็เดี๋ยวเรามาทำการ ranking เป้านี้กันเลยนะครับอ่าก็เป้านี้นะครับเอ่อความคมนะครับ ความความคมให้อยู่ที่ เอ่อเต็มห้าคะแนนนะ ความคมให้อยู่ที่เอ่อ ลบห้าครับ ความคมลบห้าอืมเอ่อเล็งง่าย ความเล็งง่ายนี่ให้ ให้ ลบห้าสิบแล้วกันอืมลบห้าสิบนะครับ ความความสร้างสรรค์ความสร้างสรรค์นี้ให้ ให้ ไม่ให้กูไม่ให้เลยเลยมึงอะไอสัตว์มึงไม่ควรได้นะสรุปแล้วนะครับ เป้านี้นะครับ เอาไว้ทั้งหมดนะครับ ศูนย์จุดห้า ดาวเต็มห้าครับ โดยสรุปรวมนะครับ ก็เป้านี้นะครับกิมมิคของเป้านี้นะครับ ก็เออถามว่ามีอะไรนะครับ ก็เออน่าจะมีอย่างนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราทำได้นะแล้ว YouTube อย่าแบนนะ นี่ไม่ใช่หนังโป๊นะไอ้ นี่เกม Valo เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันไม่ใช่นะ เข้าใจไหมเนี่ย คือ อืมเดี๋ยวคิดไปไกลอีก อืม คิดไปไกลอีก พอละแม่งปิดคลิปละแม่ง ใครไหวอ่ะ ใครไหวไปก่อนเลย กูไม่ไหวกับเป้านี้แหละแม่ง ใครมีเป้าส่งมาใต้คลิป เจอกันครับ บ๊ายบาย ใช่ครับ ถูกแล้วครับท่อนนี้ยืดครับให้ถึงแปดนาทีครับ ใช่ครับ ถูกแล้วครับ จะได้ลงโฆษณาได้ครับ อ่า แล้วยังฟังอยู่ด้วยนะ ฟังทำไม ปิดได้แล้ว ไปนอนได้แล้ว รู้ไหมตอนนี้ตัดคลิปตีสี่นะ รู้ไหม เออ ตั้งใจทำมากคลิปเนี่ย ดูหน่อยนะ เออ กดไลค์ให้ด้วย กดไลค์ยัง คอมเมนต์ด้วย ปงเป้าอ่ะ เออ คอมเมนต์เป้าตัวเอง เออ มาหน่อย มาหน่อย เออ ใกล้ยัง ใกล้ยัง เออ เนี่ย กดติดตาม กดไลค์ กดแม่งหมดทุกอันนะ อย่ากด report พอ dislike ก็ไม่เอานะ อืม โอเคนะ โอเค โอเคนังแปดยัง โอเค เจอกันครับ เจอยัง แปดแล้วแหละ แปดแล้ว แปด แปด